เลขาธิการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนะคะ ให้กำลังใจฟาร์มตัวอย่าง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ฟาร์มตัวอย่างนะคะ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง บ้านไร่ ตำบลคอลอตันหยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พันเอกณัฐพล ชัยสุภา เสนาธิการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพบปะให้กำลังใจกับสมาชิก รวมถึงมอบนโยบายในการบริหารจัดการภายในฟาร์มตัวอย่าง ให้เป็นไปตามนโยบายที่กำหนด เพื่อให้สามารถดูแลนะคะ และก็ฟาร์มเลี้ยงดูตัวเองได้ เป็นแหล่งจ้างแรงงานให้กับสมาชิก มีงานทำ มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว รวมถึงยังสามารถเรียนรู้การทำเกษตร ปศุสัตว์ และประมงอย่างถูกหลักวิชาการ และรวมกลุ่มการประกอบอาชีพในลักษณะการรวมกลุ่มทำงาน โดยได้ให้คำแนะนำในด้านการบริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับการปลูกพืชผลทางการเกษตรในฟาร์มตัวอย่าง เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน แล้วก็เป็นศูนย์กลางการกระจายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของฟาร์มต่างๆ ในพื้นที่ เนื่องจากมีทำเลใกล้ที่ตั้งชุมชน พร้อมทั้งได้เยี่ยมชมการดำเนินงานการจัดการภายในฟาร์ม เพื่อเป็นการสืบสานต่อยอด ขับเคลื่อนงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปค่ะ